สุดท้ายนะคะ บริษัทที่สุเกียวทำเขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น binary นะคะ แล้วก็ อ่าพอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย binary นะ ถ้าใครเข้าใจระบบ binary นะคะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชรัฐนะคะอ่าถ้าใครเข้าใจนะ ระบบ binary เนี่ยจะรู้เลยว่าอ่ามันจ่ายเยอะมากนะคะ จ่ายเยอะมากแล้วก็อ่าจ่ายทุกคนด้วยนะคะ เออนะอ่าใครสำเร็จเนี่ยก็สำเร็จไปด้วยกันยกทีมเลยนะคะ เออระบบ binary มันจะทำง่ายเนาะมันจะมีแค่สองสายงานบริษัทที่สเกลทำอยู่นะคะเขาก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ binary แต่ ในในในอ่าในความที่มันจ่ายเยอะอะค่ะบริษัทก็จ่ายไม่ไหวนะสุดท้ายนะคะ บริษัทจำเป็นจะต้องปิดตัวลงนะคะอ่าแต่สิ่งที่สเกลได้มานะคะสเกลก็ได้หนี้มาเกือบล้านค่ะที่เราทุกคนนะคะ ก็จมอยู่กับความทุกข์นะคะ หาบริษัทอื่นทำนะคะ ก็ย้ายไปหลายบริษัทเลยนะคะ เป็นระบบ binary แต่บริษัทที่เราย้ายไปอะค่ะ ส่วนมากก็ ปิดนะคะ จ่ายไม่ไหวก็ปิดจ่ายไม่ไหวก็ปิดเป็นแบบนี้ค่ะนะ จนเรารู้สึกว่า โอ้นะไม่เอาแล้วนะคะ เออนะ ไม่เอาแล้วนะคะ วงการเครือข่ายอ่าออฟไลน์นะคะหันหน้าเข้าสู่โลกโซเชียลนะคะ หันมาหันมาหันมาหัดเล่น Facebook ค่ะที่เราทุกคนนะคะอ่า แล้วก็มาเล่น Facebook แล้วก็ได้มาเห็นนะคะอ่าธุรกิจที่เขาทำเครือข่ายเขาสามารถทำผ่านอ่า Facebook ได้คุณพี่โอสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะอ่า Facebook นะคะ ก็จะมีเนาะ คนที่ทำธุรกิจแบบอ่าเครือข่ายนะคะ ผ่าน Facebook ก็มีเยอะแยะเลยนะ มันมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยใช่ไหมคะอ่าแต่สิ่งที่สุเจียวได้มาเจอเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ นั่นก็คือการ อ่าขายสินค้านะคะเครือข่ายอะไรก็ตามเนี่ยส่วนมากเลยก็จะเป็นเน้นเนาะเน้นในเรื่องของขายสินค้า มันก็จะอยู่ในการอ่าสต็อกของลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะ binary ที่สุเจียวทำนะคะ ก็ปิดหนีอีกนะ แม้กระทั่งว่าเป็นเครือข่ายแบบออนไลน์เป็น binary ก็ปิดหนีนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะที่รักคนเพราะว่า สินค้าเนี่ยที่เขาผลิตออกมาค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ อ่าเขาขายไม่ออกนะคะอ่าถ้าบริษัทผลิตสินค้าออกมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาขายไม่ออก เขาก็ต้องเอามาเซลล์เอามาลดราคาถูกไหมคะ แต่ขณะเดียวกันสมาชิกซื้อมาในราคาหนึ่ง แต่บริษัทเอามาลดอีกราคาหนึ่งคิดว่าจะอยู่ได้ไหมคะ เออ อยู่ไม่ได้นะ สมาชิกก็อยู่ไม่ได้ค่ะนะคะอ่าเกิดการบริษัทมาขายแข่งกับตัวแทนนะคะ เป็นแบบนี้หลาย ๆ ที่เลยนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งอ่าหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ที่ไม่ไม่เป็นระบบเครือข่ายนะ แต่เป็นระบบแม่ทีม แม่ทีม ลูกทีมหรือ downline อะไรเงี้ยอ่านะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ จะคล้าย ๆ กันทั้งหมดเลยนะซึ่งเราก็เลยโอ๊ยไม่เอาแล้วนะอ่าขายของนะ ต้องสต็อกของค่ะ ทุนก็จมนะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ที่รักทุกคนสเกลนะคะ ก็หาเงินใช้หนี้นะคะ เกือบ สิบปีไม่มีวี่แววจะหมดเลยค่ะนะคะสุยอก็เลยโชคดีมากนะต้องบอกว่าโชคดีมากนะคะเรียกว่าทำบุญมาดีนะคะ ก็เลยได้มาเจอนะกฎแรงดึงดูดค่ะที่รักทุกคนนะคะก็ได้ดึงดูดนะคะได้มาเจอกับโค้ชซูเจินนะคะสุยอก็ฝึกใช้กฎแรงดึงดูดแล้วก็ได้มาดึงดูดมาเจอกับโค้ชซูเจินนะคะซึ่งตอนนั้นนะโค้ชซูเจินเขาก็ดึงดูดซูเจินเหมือนกันนะคะเออเขาบอกว่าเขาอยากได้ทีมงานที่เก่งนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ออกมาไลฟ์สดออกมาขายของอะไรแบบนี้นะเราก็มาเจอกันนะคะซึ่งเราก็ไปร่วมทำธุรกิจกับโค้ชซูเจินอยู่แค่หกเดือนเท่านั้นค่ะที่รักทุกคนนะคะเป็นธุรกิจเครือข่ายของต่างชาติเป็นแผน binary แต่ว่าเป็นเครือข่ายการลงทุนนะคะไม่ได้ขายสินค้านะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะหกเดือนสร้างรายได้ทะลุล้านนะสุเกียวก็เลยเอาตัวเองนะคะมาเป็นนางฟ้าออนไลน์เนาะออกมาไลฟ์สดนะคะหน้า เฟซบุ๊ก ตัวเองแล้วก็มาแบ่งปันธุรกิจนะคะแล้วก็สอนอ่าการใช้กฎแรงดึงดูดไปด้วยนะคะแต่อันนี้จะน่าเสียดายนะคะที่บริษัทที่เราทำอยู่นะคะ กำลังจะรวยนะคะโอ้โหสร้างรายได้วันละเป็นแสนเลยนะทุกคนนะกำลังจะมีรายได้เดือนละเป็นล้านเลยนะคะแต่บริษัทที่เราทำนะเป็นต่างชาติเมื่อเขานะคะอ่าเป็นธุรกิจที่เข้ามาแบบไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะเขารวยแล้วเขาพอแล้วเขาก็ปิดหนีไปนะคะโอ้ถอนเงินไม่ได้นะคะเกือบล้านค่ะทุกคนของสยอม้วนลงทุนไปอีกนะคะอ่าประมาณแปดแสนน่ะที่ทั้งทุนทั้งกำไรทุนประมาณหกแสนแล้วก็กำไรออกมาสองแสนแต่มันถอนไม่ได้ค่ะที่รักนะคะเขาปิดหนีเลยนะเขาปิดหนีเลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบผิดหวังแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆเลยนะคะแต่นะโค้ชซูเจินนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนอ่า ใช้กฎแรงดึงดูดเหมือนกันเนาะเขาก็เชื่อว่ามันต้องมีบริษัทที่เป็นของคนไทยนะโค้ชซูเจินก็แสวงหานะคะ สุเกียวก็ตามไปนะคะตามไปสองสามบริษัทนะคะลงทุนที่ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะคะสุดท้ายนะคะหลายๆบริษัทที่เราตามไปนะก็ปิดหนีค่ะที่รักทุกคนนะคะ ปิดหนีหมดถอนเงินไม่ได้นะคะ เออทุนสุเกียวก็จะหมดนะอ่าเพราะว่าสุเกียวก็เอาเงินไปใช้หนี้เนาะก็เหลือทุนประมาณสองหมื่นกว่าบาทค่ะที่รักนะคะก็เลยตัดสินใจอุ้ยไม่เอาแล้วนะก็บอกโค้ชสุเจนนะคะอ่าสุเกียวไม่ไม่ไปแล้วนะพี่ไม่ตามแล้วนะคะสุเกียวอ่าทุนจะหมดแล้วนะคะก็เลยขอเปิดร้านส้มตำนะเอาเลี้ยงขอให้มีอาชีพเลี้ยงตัวเองก็พอแล้วหนี้สินก็ไม่มีแล้วคิดแค่นั้นค่ะนะคะก็มาเปิดร้านขายส้มตำเล็กๆนะคะที่รักทุกคนลงทุนไปสองหมื่นกว่าบาทค่ะนะคะแต่นะด้วยความที่โค้ชสุเจนนะคะเขาเชื่อว่าต้องมีบริษัทดีๆนะเขาก็แสวงหาจนกระทั่งนะคะมาเจอกับ Top Up to Rich ค่ะที่รักทุกคนนะอย่าหลับนะคะอย่าหลับนะขอกระดิ่งก่อนนะคะ โค้ชสุเจินนะคะเมื่อเห็นแผนธุรกิจแล้วก็โอ้โหเห็นเห็นความมั่นคงของบริษัทนะเขาก็คิดถึงสุเจียวนะคะเออเขาก็ได้ข่าวว่าสุเจียวมาเปิดร้านขายส้มตำใช่ไหมเขาก็เอาโอกาสนะเอาธุรกิจดีๆเนี่ยมาแบ่งปันสุเจียวถึงที่ร้านนะคะจริงๆแล้วนะสุเจียวเห็นเขาทำการตลาดผ่าน Facebook อยู่แล้วอ่าแต่ด้วยความที่เราแบบหันหลังให้กับเครือข่ายแล้วเราไม่เอาแล้วนะเราเบื่อแล้วนะคะเออเราก็เลยไม่สนใจนะคะไม่สนใจเลยนะพอสุเจียวมาเล่าเรื่องราว Topup to Rich ให้สุเจียวฟังสุเจียวก็ไม่สนใจนะคะที่รักทุกคนอ่าสุเจียวไม่สนใจตั้งใจตำส้มตำเต็มที่เลยให้เขาประทับใจให้เขาอร่อยแล้วเขาจะได้มาอุดหนุนเราอีกเราคิดแค่นั้นจริงๆนะคะแต่คำพูดของโค้ชสุเจียนคำหนึ่งที่เขาฝากทิ้งไว้นะคะเขาบอกว่า สุเจียวธุรกิจนี้มันเหมาะกับสุเจียวมากๆเลยนะอ่าถ้าเกิดวันนี้สุเจียวทำ Topup to Rich เนี่ยสุเจียวจะได้ช่วยเหลือผู้คนนะสุเจียวจะได้กลับมาเป็นนางฟ้านะคะใครจะไม่อยากเป็นเนาะนางฟ้าใช่ไหมเออนะถ้าสุเจียวขายส้มตำเนี่ยสุเจียวช่วยใครไม่ได้นะแต่ถ้าสุเจียวมาทำ Topup to Rich สุเจียวจะได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะแยะเลยที่เขากำลังลำบากอยู่นะคะ ไม่ get ค่ะไม่สนใจนะคะฟังเฉยๆนะคะอ่าไม่ไม่ได้คิดตามเลยนะคิดในใจขอเอาตัวเองให้รอดก็พอแล้วนะคะคิดในใจคิดเห็นแก่ตัวมากนะตอนนั้นนะคะแต่นะคะเมื่อโค้ชสุเจนกลับไปนะคะจักรวาลนะก็ส่งสารมาให้สุเจียวนะคะทำให้สุเจียวเนี่ยขายส้มตำไม่ได้เลยค่ะที่รักทุกคนนะคะจากขายได้วันละเป็นพันนะคะขายไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังคิดไม่ได้นะในตอนแรกนะคะเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะที่รักทุกคนแม่ค่ะโทรมาขอเงินแค่ห้าร้อยบาทสุเจียวไม่มีปัญญาส่งให้ คำพูดของโค้ชสุเจียวนะคะมันก็ย้อนกลับมาในความรู้สึกของสุเจียว เราช่วยเหลือใครไม่ได้จริงๆแม้แต่แม่คนที่เรารักที่สุดในชีวิตอะขอเงินห้าร้อยบาทอะเราไม่มีปัญญาส่งให้อะมันจื้อมากเลยนะทุกคนมันเจ็บปวดมากเลยนะเราก็เลยแบบเอ้ยเราต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วหรือว่าธุรกิจ Topup to Rich เนี่ยมันจะดีจริงๆว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คิดในใจก็เลยมาอธิษฐานจิตนะคะสวดมนต์ขอพรนะคะถ้าธุรกิจ Topup to Rich ดีจริง ขอให้สุเจียวรู้สึกอยากทำสุเจียวขอแค่นี้ค่ะนะคะสุเจียวก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะไปดูที่บริษัทเลยนะเพราะว่าโค้ชสุเจียวก็เข้าตลอดแล้วก็อยู่ใกล้ด้วยนะคะไม่ได้ไกลนะคะก็ติดตามโค้ชสุเจียนไปนะคะก็ได้ไปเห็นค่ะได้ไปเห็นคฤหาสน์นะคะโอ้โห บอกเลยนะว่าสุเจียวตื่นเต้นมากเลยนะคะที่เราทุกคนเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะนะคฤหาสน์ลงทุนสร้างมากกว่าสี่ร้อยล้านแล้วก็ท่านประธานเนี่ยค่ะ ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยยาวนานมากถึงหกปีนี่คือความมั่นคงที่เจ้าของบริษัทอะค่ะเขาตั้งใจทำให้กับสมาชิกอะซึ่งเราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนอะเราทำเครือข่ายมาเป็นสิบสิบบริษัทนะคะเราก็เจอแต่เขาไปเช่าคูหา เขาไปเช่าแบบอ่าตึกเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันไม่มีบริษัทไหนที่เขามาสร้างบริษัทมาสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกซึ่งมันทำให้เราตื่นเต้นมากและสุเกียวก็คิดนะนี่แหละงานที่เราตามหามาทั้งชีวิตนะคะเออเราตามหาความมั่นคงอ่ะเพราะเราผ่านมาเยอะมากมันไม่มีบริษัทไหนมั่นคงเลยนะคะสิ่งแรกเลยที่สุเกียวรู้สึกได้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละบริษัทที่มั่นคงนะแล้วนะคะยิ่งได้ไปเห็นนะคะแผนธุรกิจที่ท่านประธานเนี่ยท่านแบบใช้จิตวิญญาณในการถ่ายทอดนะคะท่านอธิบายแผนธุรกิจแบบละเอียดยิบแล้วก็ถ่ายทอดด้วยหัวใจอ่ะมันสัมผัสได้อะค่ะแล้วยิ่งเห็นแผน binary นะคะแผน binary ของบริษัทอื่นที่สุเกียวทำมานะคะมันจะเป็นแบบแค่สองสายงานมันจะไม่อ่ามันจะไม่ปิดจุดอ่อนจุดแข็งนะทุกคนมันก็เลยทำให้หลายๆหลายๆบริษัทที่สุเกียวทำอยู่อะค่ะมันจ่ายไม่ไหวมันมันล้นอะมันโอเวอร์ค่ะแต่แผน Top Up to Rich โอ้โหท่านประธานท่านแบบ จะเรียกว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลเลยก็ว่าได้นะคะท่านปิดจุดอ่อนจุดแข็งหมดเลยนะแผนธุรกิจคือจ่ายโคตรยุติธรรมอะค่ะคือไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายให้คนไม่ทำงานอะนึกออกไหม แผนมันจ่ายจ่ายให้กับคนที่ทำนะคะแล้วก็ใครทำมากก็คือได้มากใครทำน้อยก็ได้น้อยใครไม่ทำก็ไม่ได้นะจะอยู่เฉยๆแล้วจะมารับรายได้ไม่ได้นะคะแผนของเราเนี่ยคือแบบสุดยอดมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจะจ่ายเงินนะให้กับคนที่ทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นบริษัทไม่มีทางเจ๊งเลยนะทุกคนนะเออบริษัทมั่นคงแน่นอนนะคะเพราะว่าจ่ายให้คนทำจริงนะแผนมันโคตรยุติธรรมเลยค่ะนะเมื่อสุดยอเห็นแผนโอ้แผนแบบนี้ไม่เจ๊งแน่นอนนะคะตัดสินใจเลยค่ะที่รักทุกคนนะคะเออไซส์ที่มีรายได้เยอะที่สุดก็คือไซส์ เอ็กซ์ แอล ซึ่งสุเกียวไม่มีเงินในบัญชีเลยนะคะที่รักนะเงินสุเกียวไม่เหลือแล้วนะคะเงินในบัญชีเหลือไม่ถึงร้อยบาทค่ะนะคะแต่ว่าคิดในใจฉันลง เอ็กซ์ แอล แน่นอนนะคะคิดถึงทองที่เคยซื้อสะสมไว้นะคะที่รักทุกคนสุเกียวเป็นคนชอบสะสมทองนะคะก็กลับมาบ้านก็มารื้อทองนะไปขายนะคะก็อ่าทักหาโค้ชสุเจนเลยว่าจะลงแล้วก็ใช้ซิมนะจะจะทดลองใช้โปรอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะวันนี้เนาะเราชวนคนมาประหยัดใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ลองเองเราก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะเราก็ทดลองเลยนะคะเพราะยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วถูกไหมนะคะ สุเกียวก็ใช้อินเทอร์เน็ตของอ่าบริษัทนะคะแล้วก็ลุยเลยค่ะนะคะตัดสินใจสำเร็จเลยคือแผนธุรกิจเนี่ยมันบังคับให้เราสำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมคะมันมีแค่สองสายงานอะถ้าเราหาคนที่เอาจริงหาคนที่อยากรวยหาคนที่คิดเหมือนเราค่ะแค่ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะคะเราก็สามารถมีรายได้เนี่ยคือขั้นต่ำเดือนละแสนห้า สุเกียวมองเลยนะคะว่าคือยังไงฉันก็ได้เดือนละแสนห้าแน่นอนนะคะอ๋อยังไงก็สำเร็จคือความสำเร็จคือมันนอนมาแล้วอะสุเกียวเชื่อนะคะเจ็ดสิบกว่าล้านคนทั่วประเทศเนี่ยทุกคนไม่มีใครอยากจนถูกไหมแล้วถ้าเกิดทำ Top Up to Rich แล้วเดือนละแสนห้าคือรายได้ขั้นต่ำคิดว่าเขาจะอยากได้ไหมตัวเราเองก็ยังอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันโคตรโตเลยค่ะทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนอยากรวยสุเกียวมองแบบนั้นนะคะก็เลยมองว่ามันเป็นไปได้และมันก็ง่ายมากเราคิดแบบนั้นค่ะเดือนละแสนห้ามาแน่นอนนะคะลุยเลยค่ะที่เราทุกคนสุเกียวก็ทำการตลาดเลยนะคะ ก็ทำการตลาดผ่าน Facebook นะคะแล้วก็เชื่อไหมคะว่าเดือนแรกนะสุเกียวทำเยอะนะคะทำแบบตัวเก่าที่สุเกียวทำเลยตัวเก่าสุเกียวก็ทำออนไลน์ใช่ไหมคะหกเดือนสร้างรายได้ล้านสุเกียวทำแบบนั้นเลยค่ะโพสทุกวันนะออกมาไลฟ์สดทำมากพอค่ะนะคะแต่ เชื่อไหมคะไม่มีใครตามมาด้วยเลยนะคะเออแต่สุเกียวไม่ยอมแพ้ค่ะนะคะไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เราทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จใช่ไหมเอาใหม่ค่ะเขาบอกว่าเป้าหมายหรือความฝันไปเขียนไว้บนหน้าผาค่ะ อย่าให้ใครไปลบมันได้เป้าหมายของสุเกียวขั้นต่ำคือเดือนละแสนห้าสุเกียวเขียนไว้บนหน้าผาค่ะไม่ให้ใครมาลบนะคะอย่าเอาความฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะไปให้คนคำพูดราคาถูกของใครบางคนมาทำลายค่ะไม่ให้ใครทำลายได้ค่ะเดือนละแสนห้าขั้นต่ำได้มาแน่นอนสุเกียวไปเขียนบนหน้าผาค่ะนะวิธีการค่ะเขียนบนผืนทรายค่ะ ทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จใช่ไหมเอาใหม่ทำแม่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสุเกียวบอกตัวเองแบบนี้ค่ะติดหนังติดละครใช่ไหมนะคะตัดทิ้งค่ะพระเอกกับนางเอกได้กันชีวิตกูไม่ได้ดีขึ้นบอกตัวเองแบบนั้นค่ะตัดหนังตัดละครออกเอามาลุยเต็มเวลาคิดตลอดเวลาในหัวทำยังไงทำยังไงคนจะแบบ เปิดใจมาทำกับเราทำยังไงคนจะเข้ามาฟังให้มากที่สุดคิดแบบนั้นค่ะแล้วก็ลุยลุยลุยทำทุกอย่างสุดท้ายค่ะเขาบอกว่า ถ้าเกิดวันนี้เราพยายามมากพอปาฏิหาริย์มันจะเกิดนะคะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับสุเกียวค่ะ สุเกียวทำในเดือนที่สองค่ะมีคนทักมาสมัครด้วยนะคะไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ต่อเนื่องโอ้โหยิ่งเห็นเงินค่ะทุกคนยิ่งเห็นรายได้มันยิ่งตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยมันได้จริงเนี่ยเราทำแค่นี้ลงวันนึงมีรายได้ ห้าพัน วันนึงมีรายได้เป็นหมื่นค่ะสองเดือนนะนะคะสองเดือนกว่าสุเกียวขึ้นตำแหน่งเจดค่ะมีรายได้ห้าหมื่นกว่าบาทตัดสินใจเลยค่ะประกาศเซ้งร้านส้มตำแบบถาวรเลยค่ะนะคะ เพราะอะไรอีกนะคะสุเกียวนะคะขายส้มตำเกือบสองเดือนกำไรไม่ถึง ห้าพัน บาทมาทำ Top Up to Rich นะคะสองเดือนกว่าบางวันสุเกียวมีรายได้ ห้าพัน บางวันมีรายได้หมื่นทำแค่สองเดือนมีรายได้ครึ่งแสนนะคะตัดสินใจเลยค่ะลุยทำเป็นอาชีพหลักอาชีพเดียวลุยโฟกัสเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องค่ะห้าเดือนกว่าเท่านั้นสุเกียวก็ขึ้นตำแหน่ง Ruby ได้ค่ะนะคะเออนะขึ้นตำแหน่ง Ruby นะคะก็พิชิตรายได้หกหลักและก็ติดท่องเที่ยวนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะของ Topup ทูริสแต่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะคะก็ได้ไปเที่ยวหลีเป๊ะกันนะคะนี่คือสิ่งที่สุเจียวได้รับนะคะทั้งชื่อเสียงเกียรติยศนะคะอิสรภาพเงินและเวลารายได้แสนก็คือได้แสนจริงๆนะคะเออคือมันเห็นเงินจริงๆอะแต่ขณะเดียวกันธุรกิจตัวก่อนที่สุเจียวทำขึ้นตำแหน่งรายได้แสนนะทุกคนแต่เชื่อไหมสุเจียวไม่เคยมีรายได้ถึง ห้าหมื่น บาทอะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะมันถึงทำให้สุเจียวติดลบเป็นล้านไงคะเพราะมันมีแต่ภาพสุเจียวต้องรักษายอดรักษายอดในรหัสตำแหน่งของตัวเองอะ เดือนละ ห้าพัน บาท นะคะมีรายได้เดือนละ สามหมื่น ค่าใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น คิดว่าจะติดลบไหมคะนี่คือธุรกิจตัวก่อนที่สุเจียวทำมาแต่วันนี้ Top Up to Rich เดือนละแสนก็คือได้เงินแสนจริงๆค่ะนะคะเป็นเงินแบบเงินสุทธิอ่ะที่เราสามารถถอนได้จริงและถอนได้ทุกวันนะคะถอนวันนี้เงินเข้าบัญชีไม่เกินหกโมงเย็นของพรุ่งนี้คือมันแบบมันยิ่งทำแล้วมันยิ่งได้มันยิ่งแบบศรัทธามันยิ่งรักธุรกิจมากๆเลยนะคะเจียวก็ลุยต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็มีทีมงานด้วยนะคะก็คือเป็นรายได้แบบ passive จริงๆนะคะทุกคน จะไปทำอะไรนะคะที่รักนะคะทำไม่กี่เดือนมี passive income นะคะ passive คืออะไร passive คือรายได้ที่เราบางวันเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เงินมันวิ่งเข้าบัญชีเราอะค่ะนะคะ งานส่วนมากก็คือต้อง active ถูกไหมต้องลงมือทำอะหยุดทำรายได้จบแต่ Top Up to Rich สำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะคะอ่าสำเร็จแล้วสำเร็จเลยเป็น passive income ได้จริงๆนะคะและถ้าเกิดวันนี้เรามีนะซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะคะที่สำเร็จนะเป็นมนุษย์เงินแสนเราก็คือแสนห้าขั้นต่ำต่อเดือนนี่คือเป้าหมายของสุเจียวนะคะแล้วสุเจียวก็ตั้งเป้าว่าสุเจียวจะช่วยให้คนที่ตามเรามาเนี่ยสิบรหัสที่มีรายได้หลักแสนนั่นก็แสดงว่าสุเจียวสามารถสร้างรายได้เดือนละล้านได้ แค่ช่วยให้คนมีรายได้แสนสิบคนเราก็จะมีรายได้ทะลุล้านงานของเราคืออะไรอะคะช่วยให้คนสำเร็จความสำเร็จเรายิ่งมากขึ้นเป็นงานที่ชวนคนมาประหยัดแล้วก็ช่วยให้คนมีรายได้ถ้าวันนี้เราช่วยคนมีรายได้มากเท่าไหร่รายได้ของเราก็จะมากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นทุกคนว่าสุดยอดไหมคะถ้าเป็นงานอื่นธุรกิจอื่นการที่เราจะขึ้นไปอยู่ที่สูงเราต้องไปดึงคนที่เขาอยู่ก่อนเราหรือสูงกว่าเราลงมานะเราถึงจะไปแทนที่ได้ถูกไหมแต่ Top Up to Rich ยิ่งคุณช่วยคนสำเร็จเยอะเท่าไหร่ความสำเร็จของคุณจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันเป็นงานที่ สำเร็จบนความสำเร็จของคนอื่นนะคะที่รักคนมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนี่แหละค่ะคืองานที่ตามหามาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะสุเจียวอยากฝากไว้เลยสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามานะที่เข้ามาเจอ Top Up to Rich นะคะสิ่งแรกเลยที่ทำให้สุเกียวสำเร็จนะคะที่รักทุกคนคือสุเกียวเข้าใจค่ะเข้าใจธุรกิจเข้าใจบริษัทนะคะเข้าใจทุกๆอย่างที่เป็น Top Up to Rich ทำไมวันนี้เราต้องเข้าใจถ้าวันนี้เราเข้าใจเราจะรักค่ะเราจะศรัทธาเหมือนท่านประธานบอกอะค่ะถ้าวันนี้คุณทำด้วยหัวใจคุณทำด้วยความรักคุณทำด้วยความศรัทธาคุณสำเร็จแน่นอนเพราะเวลาที่คุณส่งต่อธุรกิจออกไปคุณจะถ่ายทอดจากหัวใจค่ะคุณจะพูดออกจากความรู้สึกคนที่เขาฟังนะคะเขาจะสัมผัสได้นะคะเขาจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราให้อ่ะมันคือสิ่งที่ดีนะคะ เราเอาธุรกิจดีๆไปให้เขา เรานะคะเอาโอกาสไปให้เขาเอาชีวิตใหม่ไปให้เขาวันนี้ถ้าเกิดเขาปฏิเสธเราก็จะไม่เสียใจนะคะไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าอะไรเราไม่ได้เสียอะไรนะทุกคนนะคะเราได้ประสบการณ์แต่คนที่เขาปฏิเสธต่างหากที่เขาเสียโอกาสเพราะฉะนั้นธุรกิจ มากมันได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญน่ะนะคะถ้าเราเข้าใจแบบนี้ค่ะเราจะทำงานด้วยความสุขนะคะ และสิ่งที่สองนะคะที่ทำให้สุเจียวสำเร็จสุเจียวใช้กฎแรงดึงดูดนะคะนั่นก็คือความสุขดึงดูดความสำเร็จวันนี้ถ้าเราทำแล้วเรา happy เรามีความสุขชีวิตเราดีขึ้น คนอื่นอยากตามมาทำกับเราไหมคะแน่นอนนะขายความสุขค่ะที่รักคนอ่าเริ่มร้อนแล้วนะคะไฟแรง คือสุเจียวทำการตลาดนะคะมีใครรู้จักกฎแรงดึงดูดบ้างไหมคะถ้ารู้จักนะคะพิมพ์แปดพิมพ์เก้ามาให้สุเจียวหน่อยค่ะนะคะเออกฎแรงดึงดูดสามารถเปลี่ยนชีวิตของสุเจียวนะคะและสุเจียวก็เอามาใช้ในการทำธุรกิจ Top Up to Rich ค่ะนะคะสิ่งแรกเลยที่สุเจียวใช้สุเจียวเชื่อศรัทธาธุรกิจดีนะคะแผนทำง่ายนะคะชวนคนมารวยแค่สองคนซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนหาให้เจอถ้าเจอแล้วเราได้เดือนละแสนห้าเราได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่สุเจียวเชื่อค่ะนะคะกฎแรงดึงดูดเขาบอกว่าเชื่อแบบไหนจะได้แบบนั้นเชื่อไปเลยได้ไหมคะว่าคุณคือไดมอนด์เชื่อไปเลยได้ไหมคะว่าซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนคุณหาได้แน่นอนเชื่อเหมือนสุเจียวค่ะนะคะ แล้วคุณจะทำด้วยพลังแห่งความสุขทำด้วยหัวใจแล้วคุณจะเจอปาฏิหาริย์เหมือนสุเจียวค่ะคุณจะเจอคนที่ใช่แน่นอนนะคะอ่าแล้วนะคะสุเจียวทำการตลาดผ่าน Facebook นะคะเราขายอะไรอะขายสิ่งดีนะคะขายคือขายความสุขอะนะคะเราจะต้องสร้างตัวตนเราทำ Top Up to Rich เราได้อะไรบ้างสุเจียวก็บอกไปเลยค่ะสุเจียวได้อิสรภาพทั้งเงินแล้วก็เวลา อยากมีชีวิตแบบนี้ไหมทุกคนอยากมีชีวิตแบบนี้ไหมอ่าถ้าอยากมีแล้ว Topup to Rich ให้ได้อะคุณสนใจไหมนะคะสุเกียวก็ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ทำการตลาดนะคะอ่าถ้าเกิดเราทำออนไลน์เนาะเราจะต้องมี Open Chat ใช่ไหมคะ Open Chat คือมันจะทำให้เราทำงานง่ายเราไม่ต้องไปโทรตื้อเขาไม่ต้องตื้อง้อขอขายเราไม่ได้ขายของนะคะเราเอาเอาโอกาสไปให้เขาทำให้เขาอยากอะทำยังไงให้เขาอยากสุเกียวก็ทำการตลาดผ่าน Facebook นี่แหละค่ะออกมาไลฟ์สดบ้างนะคะโพสต์บ้างให้เขารู้ว่าเราทำแล้วมันมีความสุขมันได้แบบนี้แบบนี้นะคะเมื่อมีคนสนใจเขาก็จะถามเธอทำอะไรเหรอทำยังแล้วมันได้ยังไงมันต้องลงทุนยังไงเนี่ยค่ะเมื่อมีคนทักเข้ามาแสดงว่าเขาสนใจแล้วทำยังไงต่อล่ะคะ เราไม่สามารถไปนั่งพูดอธิบายทั้งหมดเป็นวันได้ถูกไหมนะคะเราก็ทำงานง่ายๆเลยนะสุเกียวก็ส่งคลิปท่านประธานนี่แหละค่ะนะรายละเอียดแผนธุรกิจความมั่นคงบริษัทธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายยังไงนะคลิปทุกอย่างคลิปคุณอัจฉริยะต่างๆนะส่งให้เขาค่ะแต่ไม่ได้ส่งทีเดียวหมดนะคะเราเชิญเขาเข้า Open Chat เสร็จนะคะเราก็ส่งทีละคลิปทีละคลิปให้เขาดูนะคะแล้วก็ทักไปส่วนตัวเขาด้วยนะคะว่าดูคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะและวันไหนที่มีบรรยายมีข้อมูลหนึ่งทุ่มอย่างเงี้ยนะคะหรือวันไหนที่ท่านท่านประธานมาบรรยายอย่างเงี้ยนะคะเราก็ส่งลิงก์นะคะให้เขาเข้ามาฟังให้เขามาตอกย้ำความมั่นใจตะปูอะค่ะมันยิ่งตอกมันยิ่งแน่นใช่ไหมคะตอกไปทีเดียวมันไม่แน่นหรอกนะคะเดี๋ยวมันก็หลุดแต่ถ้าเกิดวันนี้ค่ะความรู้เหมือนกันนะคะ Topup to Rich เหมือนกันเราส่งให้เขาซ้ำๆซ้ำๆตอกย้ำความมั่นใจเขาฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆค่ะเขาซึมซับค่ะเขาเข้าใจค่ะเขาตัดสินใจมารวยกับเราค่ะคนที่เขาจะทำธุรกิจสำเร็จเขาต้องเข้าใจธุรกิจนะคะและถ้าใครเข้าใจทุกคนจะสมัคร เอ็กซ์ แอล หมดเลยค่ะสเกลเชื่อแบบนั้นนะคะทีมงานที่ตามมาก็โอ้ บอกเลยนะมีแต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะน้อยมากเลยที่จะลงไซส์ L แล้วก็ไซส์เล็กๆนะคะแทบไม่มีเลยนะทีมงานของสุเกียวนะคะเพราะสุเกียวจะอยากให้เขาเข้าใจธุรกิจก่อนและถ้าใครเข้าใจเขาลง เอ็กซ์ แอล แน่นอนเพราะมันลงครั้งเดียวอ่ะมันไม่มีความเสี่ยงอะค่ะลงลงทุนครั้งเดียวแต่กำไรมากกว่า ถ้าเกิดวันนี้เราอยากมีรายได้เท่าไหร่เราก็ต้องอยากมีรายได้มากที่สุดจริงไหมคะอ่าอยากได้มากเราก็ต้องลง เอ็กซ์ แอล ถูกไหมนะคะสุเกียวเชื่อแบบนั้นและคนที่ตามมาก็เหมือนกันค่ะและเรานะคะก็จับมือสอนการทำงานงานของเราไม่ได้ยากเลยนะทำแค่สุเกียวบอกเลยนะสุเกียวทำแค่เล่นเฟซเล่นไลน์ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเฟซเล่นไลน์เป็นทำได้หมดทุกคนค่ะนะคะทำได้หมดทุกคนเพราะงานของเราไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าวันเนี้ยเราพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นเราก็ยืมปากท่านประธานนะส่งคลิปท่านประธานให้เลยหรือวันไหนมีใครมาบรรยายหนึ่งทุ่มเราก็ดึงเขาเข้ามาฟังค่ะหรือวันไหนที่สุเกียวไลฟ์สดนะสุเกียวไลฟ์สดสุเกียวแบ่งปันธุรกิจคุณก็แชร์ออกไปค่ะนะแชร์ออกไปแล้วแปะลิงก์ Open Chat ของตัวเองแล้วก็แปะลิงก์ติดต่อของตัวเองเนี่ยเป็นการทำการตลาดร่วมกันนะคะสุเกียวบอกเลยนะว่า สุเกียวนะคะวางใจไปแล้วทุกคนมีคนของตัวเองสุเกียวไม่ได้กลัวว่าเอ้ยคุณมาแปะลิงก์ของสุเกียวแล้วคนของสุเกียวจะไปสมัครกับคุณไหมสุเกียวเชื่อค่ะทุกคนมีคนของตัวเองคนของเราก็คือคนของเราซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนสุเกียวมีแน่นอนนะคะเขาจะไปสมัครกับใครก็ช่างถ้าเขาไปสมัครกับคนอื่นแสดงว่าเขาไม่ใช่คนของเรา เรารอคนของเราอยู่ศีลเสมอเดี๋ยวมาเจอกันอีกสุเกียวเชื่อแบบนั้นค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปฝากลิงก์โพสต์ไหนของสุเกียวฝากได้เลยแชร์ออกไปแชร์ได้เลยนะคะเอาจะทำยังไงก็ได้นะให้คนเนี่ยเขาตัดสินใจมาทำกับเรามากที่สุดนั่นก็คือเราต้อง แสดงนะคะแสดงให้เขาเห็นว่าเราเอาจริงเราทำจริงสุเกียวนะบอกเลยว่าโพสต์ทำงานตลาดทุกวันค่ะไม่มีวันไหนที่ไม่โพสต์เกี่ยวกับ Topup to Rich เลยอย่างน้อยวันหนึ่งหน้า Facebook ไม่ต่ำกว่าสี่โพสต์ค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่สุเกียวทำทำงานแบบนี้ค่ะทำง่ายๆทำด้วยความเชื่อความวางใจแล้วเชื่อเหอะเราเชื่อแบบไหนเราจะได้แบบนั้นมีคนตามเรามาเนี่ยโค้ชซูนี่เนี่ยค่ะสองเดือนก็สำเร็จเหมือนกันกับเราโค้ชซูนี่สองเดือนมีรายได้เจ็ดหมื่นกว่าบาทเกือบทะลุแสนขึ้นตำแหน่งเจดเรียบร้อยแล้วก็ไปเที่ยวรีเบสด้วยกันอย่างเงี้ยอืม เนี่ยค่ะคือเราเชื่อแบบไหนเราก็จะเจอแบบนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเชื่อไปเลยค่ะเราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นว่าคุณคือของจริงคุณคือเพชรคุณคือ diamond คุณก็จะเจอ diamond ค่ะเราเป็นแบบไหนเราก็จะเจอคนแบบนั้น เราเป็นเพชรเราก็จะดึงดูดเพชรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นศรัทธาลงมือทำสำเร็จแน่นอนวันนี้นะคะก่อนจากกันอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะเพราะว่าจะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งสุดยอดมากๆเลยนะคะก็คือโค้ชวิเชียรนะคะจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจ Topup to Rich ว่าทำยังไงถึงจะสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้กับธุรกิจ Topup to Rich นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชซูเจินนะคะไม่มีท่านไม่มีสุเกียวในวันนี้แน่นอนนะคะเอาธุรกิจดีๆนะคะเปลี่ยนชีวิตของสุเกียวถึงสองครั้งตลอดกาลนะคะต้องขอขอบคุณแล้วโค้ชสุเจินนะคะก็เป็นแบบอย่างของความสำเร็จเป็นแบบอย่างของคนขยันมากๆนะคะโค้ชสุเจินทำทุกวันไม่มีวันหยุดทำ Topup to Rich เลยนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างของความสำเร็จอย่างชัดเจนแล้วก็ขอขอบคุณนะ upline sideline ทีมงานทุกคนนะคะที่เป็น Topup to Rich ที่มีหัวใจของการเป็นผู้ให้แห่งการแบ่งปันเหมือนกันนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะทั้ง downline ทุกคนนะคะที่คิดบวกพลังงานบวกๆนะคะเป็นคน มีจิตของการเป็นผู้ให้สำเร็จแน่นอนเพราะธุรกิจของเราคือธุรกิจแห่งการช่วยเหลือแบ่งปันชวนคนมาประหยัดช่วยให้เขามีรายได้นี่คือสิ่งที่เราต้องทำค่ะนะคะเราสำเร็จแน่นอนถ้าเราทำได้นะคะก็ก่อนจากกันลืมไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานนะคะบอสเคนบอสรุ้งนะคะเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะเปรียบเสมือนนางฟ้าเทพบุตรนะคะที่คิดค้นนะคะ สร้างธุรกิจดีๆนี้มาให้กับคนไทยที่ขยันแต่ทุนน้อย สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ จะลืมท่านไม่ได้เลยนะคะ ท่านเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะนะคะขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้แล้วกอดมันไว้นะคะ ลุยนะคะสำเร็จไปด้วยกันแน่นอนนะคะ ขอให้เป็นไดมอนด์ทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ